ยังไม่มา
สู้ๆนะครับ
สู้ครับครับครับ ครับ
มาดามสู้ๆนะครับ
อันนี้ใช่ อ๋อ คุณแป้งน่าจะพาคุณแม่มามั้งครับ
ใช่ต้องมีใครสักคน
อ๋อใช่ด้วยครับพาคุณแม่
อ๋อแม่แม่
คุณแม่โอ้คุณแม่แข็งแรงมากครับ อู้ คุณแม่ โอ้แต่คุณแม่ดูแข็งแรงนะครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ